แล้วเหรอ งานไม่ใหญ่ก็ไม่ใช่โรงเรียนผมแล้วครับ วันนี้โรงเรียนผมก็จัดกิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีสตริง ต้านภัยยาเสพติด โดยวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ จะบอกว่าตื่นเต้นแทนนักเรียนมาก มาดูที่วงแรก จะบอกว่าเรียกเสียงกรี๊ดดังมาก มือกลองก็มันสุดๆ ผมแอบเต้นข้างเวทีด้วยนะครับ นักร้องแต่ละคนคือหล่อมาก ผมนี่ชิดซ้ายไปเลย นักเรียนให้ความสนใจเยอะมาก ผมชอบวงนี้ครับ ชอบทรงผม นี่ดูทรงผมคนนี้ มีความใส่กระโปรงมาด้วยนะครับ กรรมการถึงกับเครียดเลย ไม่มีวงไหนยอมกันจริงๆ หนักใจแทนกรรมการมาก นี่ถ่ายมือเบสมาฝากแอบถามชื่อชื่อจานะครับ ไม่รู้ครูจำชื่อถูกไหมนะเรียนเรามีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ วันนี้เรามีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ คือรางวัลนักดนตรียอดเยี่ยม และขวัญใจมหาชน จะบอกว่าถ้วยสวยมาก นี่ก็เป็นวงที่ สาม แล้วครับ นี่ผมชอบมือกลอง บอกว่าน้องอยู่แค่มอต้น คือตีกลองเก่งมาก ตอนนี้ได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะครับ แต่นักเรียนยังมันไม่หยุด ว่าแล้วก็นึกถึงชีวิตมัธยม อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง เห็นนักเรียนมีความสุขครูก็ดีใจละ เต้นซะอยากครูอยากลงไปเต้นด้วยเลย แต่ไม่ได้เราเป็นพิธีกรอยู่ด้านบน ก็มีนักเรียนคอยให้กำลังใจพิธีกร นึกว่าลืมครูซะละ